ฮัลโหลจะเล่น Swain นะครับ Swain mid lane rune ก็ใช้ rune Sorcery นะครับเคียวตัวน้องเป็น
เฮีย
Phase Rush ส่วนสาวน้องเป็นสาย Inspiration นะครับ
ชิบหายแล้วผมยืนคนเดียวเหรอ
ตีแรงอยู่ฮอนอะ
ยืนคนเดียวไปยืนคนเดียว <laughs> จับได้เปล่า
ไม่ได้เหรอ เอาดิ
เข้ามาแล้วตัวเนี้ย
ไหวกูไหวกูเซฟ
เบาอ่ะ
กด skill ไม่ติด
กูว่าปูต่อ
โอเคได้อยู่แค่นี้แหละ
ตีให้อยู่
กำลังไปกลาง
ได้คิวแล้ว โอ้ no fat แฟตพุ่งนะปะ สวย วายอยู่นี่เอาวาย
ไหวปะ
ไหวสบาย
ได้ไม่ได้นะ
ไม่ต้องได้ละ
<laughs> ทำคุณแข่งเวลาอีก เฮ้ย
ทำกูเนี่ยง่วงน่าจะไปนอน
โอ้โหจะมาเลยเหรอ
ปูนี่มาดิ
ไปได้ เดี๋ยวนะระวัง
มาได้ปะ
กำลังไป กำลังเงี้ยนไปเพื่อน เที่ยววายเวล5เหรอ
ไป
เออ
เบิร์ดสวย ดีนะมาชนกูอะ
ลากมันมาลากมันมา มาแล้วเพื่อน แบบมัน
เอาไงอ่ะ no fat
ตายแน่ๆ
แทงให้อยู่ที่บอกมาโอเค
ตายแน่
มันเสียงปกติแล้ว
เอาเหรอ เอาได้ปะเอาได้ปะเอาได้ปะ
เฮ้ยช่วยด้วย
เอาเลยเอาเลยบวกบวก
ๆกลับดีกว่าวะ
เอาไม่ได้ว่ะกูไม่มีนั้นแต่กู
แน่นอน
เล่นเล่นว่า
มีเลสตีสโลอยู่
ไป
ไป
<laughs> สวย
กูอีกไหน
มาตอนไหนวะ
<laughs> เอาจะเข้าเหรอ
เฉา
ที่ชาวเสียตีแล้วเนี่ย
เสียสติ
ตีแล้ว
<laughs>
เสีย สติ
What the
เอ้ยพี่
ฮะ
กูไปฆ่ามัน
มาเดี๋ยว รอให้
ดึงนะ
อ่ะฮะเอาเลย
มาแล้วมาแล้ว
หกแล้วหกแล้ว
ตายปะ <laughs> เอาคิวเอาเลสไปเลย
ไหวเหรอวะ วายเห็นวายปะ
เป็นอะไรกับกลางวะเอาเปล่าจะเอาอะไรบอกมา
มาดิ มีติมาดิมันยังไม่หกเลย
เสาก็ได้มันมีอันติมาเลยผมมีอันติให้มันพุ่งมาหากูนะเตรียมตัวซ้อนเลย
เนี่ย โอ้โห สวย มาดิครับ แบงค์เดี๋ยวบนปะ
ได้ได้ได้ กำลังห้าวกำลังห้าว
มาแล้วมีตีปะเนี่ย
อืม
ไหวปะ ไม่มีตีอะ
ไหวไหว
ลองดูไหม
มันแฟดอีกไงแล้วนะ
เดี๋ยวกูลองค้ำแป๊บนึง เผื่อไม่ดับ
ไข่คู่
โอ้ย เลสเกิดว่ะเพื่อน
เอา
เฮ้ยมาเลนแล้วเหรออ๋อเลนแล้ววะ
เอาไว้เอา
กำลังไปรอบ สักหน่อยปะมีสติ
เอาเดี๋ยว จะตีขีด
อ๋อ เน้นล่างน่าสงสารว่ะโอ้โหรู้แล้วเฮีย เนี่ย
ก็มันล็อกตัวกูตายอย่างเดียวเอาง่าย
ดี ไว้ทนไว้
What ไอ มาแก๊งกูแล้วแฟดหนีคืออะไร
ในกลางนั้นจัดอีกดอก โอ เค โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ต้องไอ้นี่ละละ
มาเลยอ่ะ
โอเค
ไปล่างไป ฆ่าแม่งเห็น คนต้นตี
เอาเดี๋ยว
ไปเอฟ วายหลังบังหน่อย สวย
แปดไว้
ได้อยู่ น่าจะมังกรลงเฮ้ยรีเวนจัดแม่งเลย
ตอนไหน กลางโดนกลางโดนกำลังไปช่วย
โอ้ถึกอย่างว่าเพื่อน
Holy shit
Holy shit
เสาแฟดมาเลยอะ
เออเสียสติอีกแล้ว
เกิน
เสียสติอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยล็อกโดนได้ไงวะ
ล็อกแม่นมากพี่ผมตายเพราะล็อกแม่งตลอดเลยอะ
อยากไปเอาลิฟต์ว่ะแก้เกมหน่อยเดี๋ยว
ตายแล้วพี่ผมตาย แล้วต้องแฟดเลยเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ยบู เอาจินดิลงไป
ได้ละได้บูละ
มาเลย ถ้าดาวกินได้อะชนะหรอก
เฮ้ย W ได้เหรอโอเคสวยสวย แปด
แปดแล้ว
คิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอมึงดูของด้วย
<laughs>
ไล่ต่อละ
สายจะออกกอรี่ใช่ไหมเพื่อน
วายอยู่เนี่ย
เอาวายได้ไหม ตีอะไรสาย
ไล่ดิ
หน้ามันก็ได้
โอเคหายละ
อะไรวะ โอ้
สวย
กินบนอ่ะ
มอคคาน่าโคฟอยู่เหรอ
นอน
ได้
โอ้
จัดมัน
อ่าใช่จริงด้วย
จับไปดิครับบอกกันหน้าก็บอกกันหน้า
เอาดิเปิดจินได้
จัดมันดีครับ
ไปเลย ไอ้แบงค์
ติดว่าพวก
ตายกูหน่อยเพื่อน
โอ้มาเยอะมาเยอะ
แตกแล้วอะ เอ๊
โอเค
ยังดูดเลือดแรงว่ะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
อันนี้นะเอ้ย
เช้า
ไอ้แค่
หลง
เช้าเช้า
นี้หลงคนเดียวเลย
ดักบนดักบน
วิ่งอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวดิกูดักอยู่กูดักอยู่
ดักบนเลยสามแยก นี่ไงกินด้วยแถมกิน
นี่ไงกิน
หนึ่งเอ
อ่ะเปิดเลยบอลลอน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เปิดบอลลอนโลด
เอาเอ้ยเฉาดิมันหลุดแล้วเนี่ยมันหลุดแล้วเนี่ย หลุดคนเดียวด้วย เออ
<laughs>
แหม
What the เลือดกูเต็มเลยตอนแรกเลือดกูไม่เต็ม
ผมกดฮิวด้วยไง
เออ
มันหนักหมดแล้วออโต้อย่างเดียว
โอเค
ฟังให้หน่อยเพื่อน
ให้เวลา ถึงตัวแล้ว
หมดละหมดละ ออโต้อย่างเดียว ให้แบงค์ไล่ <laughs> กูได้ assist ด้วยเอาเลสมันด้วยดิเอาเลสมันเกิด
แตกแตก
เฮ้ยจะเล่นไม่แตก
หนีไปก่อนเลย
ตอนแรกกินดูจะโหด นะเว้ย สีเนี่ยพอมันเสีย หลักเท่านั้นแหละอย่า
เสียหลักทีเป๋เลย
เค AP 834
เฮ้ยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เห็นปะเนี่ย
จะฆ่ากิน
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
เข้ามาดิครับมานากูหมดเนี่ย
เซตกอรี่นะเว้ยกอรี่ <laughs> โคตรไว
แปดแล้ว
<laughs> นี่มันนักล่าตัวจริง
หัวเราะด้วย
<laughs> จี
<laughs> แบงค์กูเสียเจมก็เอาให้ได้นะเว้ย
เฮ้ย
เอาไม่ได้นี่โกรธเลยอะ
โอ้ อ้าวกูได้คิวได้ไงอะ What โอ้ขนาดนั้นเลย
เอ้ย
โอ้
มาดิคร
เกินัไป
บ จินแตกจินแตก หมับควาย
แตกไปเลย
จบเลยจบเลย
เอาได้ double เฉย
แตก เมื่อกี้กูนึกว่ากูจะลาได้อะ
เออกูก็คิดว่ามึงรัดได้ด้วยซ้ำนี่ขนาดไม่ออกรองเท้าแล้ว AP ไม่ถึงพันเลยมันต้องมีเมใจวะ
ที
ฮะ
ไป
โอเคโอเค <laughs> อะไรอะ
ไม่ได้
แรงยุบหาย
โดนล็อกอะโดนล็อก
โอ้ โอ้ แฟงทำอะไรแฟง
ไอ้เห็นโดนแทงอ้าว
เนี่ย
เอาตาย
อ้าว
นี่กระบวนตายเฉย
<laughs> ล็อกมัว
มาดิครับ
ตามมันเลย เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้ เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้เออ
โอเคฝากด้วยเก็บภาพไป
ตายหมดตายหมดตายหมด
เรียนแท็กบ๊อบ
เอาก ดไว้ไปหน่อย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันเด้ง ควอด้าเหรอ
เด้งถึงจังเลยอ่ะ
เอาเอเคควอด้าเฮ้ยเพนต้าตัวแรกได้จิน เมื่อกี้มันเด้งอ่ะเห็นปะ
มันเด้งซ้ายขวาเลยอ่ะดัง
<laughs> เด้งแบบดึงดังอ่ะ อันตีจะหน้าหักแล้วกูก็ดึงอะเมื่อกี้เห็นเลยอะไร เออ
ดึงนี่แค่แบบคลิกธรรมดามันก็ดึงเนี่ย
ใช่ถ้าโดนซีซี